Business Model Canvas นะคะ หรือ bmc นะคะ เป็น framework ที่ช่วยให้เราสามารถเขียนแผนธุรกิจให้จบครบในแผ่นเดียวได้ค่ะ โดยปกตินะคะไอตัว bmc หรือ Business Model Canvas เนี่ย เป็นหนึ่งในส่วนที่เราจะใช้แนบเพื่อขอทุนเพื่อไปขอกู้นะคะ สามารถทำได้ทั้งคู่เลย มาดูกันค่ะว่าตัว Business Model Canvas เนี่ยมีอะไรบ้างและเราควรจะกรอกเข้าไปยังไงบ้างค่ะ มาดูกันเลย
ตัว bmc นะคะจะแบ่งทั้งหมดออกเป็น เก้า ช่องค่ะ ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีรายละเอียดดังรูปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ที่จริงก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใครว่าแบบอยากจะกรอกอะไรตรงไหน แต่โดยส่วนตัวค่ะ เซียจะขอแนะนำให้กรอกช่องแรกที่ value proposition ค่ะ เพราะว่าตัว value proposition ตัวเนี้ยมันคือสิ่งที่เราเหนือกว่าคนอื่น ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยต่างกับคนอื่นยังไงนะคะ แล้วก็มันมี value ที่สามารถเข้ามาแข่งขันในตลาดนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ อย่างที่สองพอเรารู้ตัวเราและก็คือ product ของเราเนาะ ก็ต้องมารู้ค่ะว่าลูกค้าหรือคนที่ต้องการ value หรือต้องการสินค้าของเราเนี่ยเป็นใคร ก็คือตรงที่สองที่เซียมักจะกรอกก็ตัว customer segment ค่ะ ก็คือว่ากลุ่มลูกค้าที่เรากำลังจะเข้าไปหาเนี่ยเป้าหมายหลักเป็นใครเป้าหมายรองเป็นใครนะคะ อันนี้คือช่องที่สองที่จะกรอก ช่องที่สามค่ะก็เป็น key partner key partner สำคัญยังไง ตัว key partner นะคะมีหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็น vendor vendor หรือก็คือคนที่ส่งของให้เราเป็นอาจจะเป็น raw material หรือว่าจะเป็นพวก resource ต่างๆ หรือว่าทรัพยากรต่างๆ ที่เราต้องใช้ในการสร้างสินค้าหรือบริการที่เรากำลังนำเสนออยู่นะคะ อันนี้ก็คือ part vendor หรือจะเป็น part ของ distributor distributor ก็คือคนที่จะช่วยเราขายเนี่ยโลจิสติกต่างๆ การขนส่งต่างๆ หน้าร้านต่างๆนะคะ คนเหล่านี้ก็คือเป็น partner เราทั้งสิ้น ถ้าเรายิ่งมี key partner มากเท่าไหร่นะ ก็จะมีโอกาสที่ทำให้ไองานของเราเนี่ยทำไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ ส่วนอื่นๆเนี่ยตอนนี้เรามี สาม ช่องแล้วเนาะ มี value proposition customer segment key partner ส่วนตัวอื่นที่อยู่ช่องบนค่ะอีก สี่ ตัว จะเป็น customer relationship นะคะ แล้วก็ channel ให้เรารู้ค่ะว่าถ้าเราเล็งกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้แล้วค่ะ เราจะทำให้เขาอยู่กับเรานานๆไปยังไง เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้ากลุ่มนี้ของเราได้อย่างไรบ้าง ให้เราคิดมาเป็น point ๆเลยค่ะว่าเฮ้ยเราจะทำอีเวนต์นี้นะทำกิจกรรมนี้นะ เราทำแคมเปญนี้เพื่อทำให้เขาอยู่กับเราไปได้นานๆ รวมถึงช่องทางตัวเนี้ยช่องทางที่เราจะเข้าถึงลูกค้า ช่องทางที่เราจะพูดคุยกับลูกค้า ช่องทางที่ลูกค้าสามารถมาซื้อสินค้ากับเราได้ ซึ่งถ้ารวมๆตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวก customer journey ที่เราจะทำให้รู้ว่าเราจะหาลูกค้าหรือเราเจอลูกค้าในจุดใด ๆ บ้างของ Channel นะคะ ต่อมาก็คือ Key Activity Key Activity คือสิ่งที่เราจะทำเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการตัวนี้ขึ้นมานะคะ ต่อมาคือ Key Resource ค่ะว่าการที่เราจะทำผลิตภัณฑ์หรือบริการตัวนี้เราต้องมี resource อะไร อย่างเช่น ถ้าเรากำลังจะพัฒนาซอฟต์แวร์ Key Resource ของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนักพัฒนาค่ะ หรือเราอาจจะมี partner เป็น Product Software ที่เราจะเอามาใช้ก็เป็นไปได้นะคะ ตรง Key Resource กับ Key Partner นะคะ มีความต่างกันนะคะ คือ Key Resource เนี่ยคือ Resource ที่เราใช้ในการผลิต ส่วน Partner เนี่ยเหมือนผู้ช่วยที่เขาอาจจะมีพวกนั้นอยู่แล้วแล้วมาสามารถช่วยเราได้นะคะ อันนี้คือความต่างกันเนาะ ส่วน สอง อันล่างค่ะก็เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยในการทำแผนธุรกิจในทุกครั้งก็คือตัว revenue stream หมายถึงว่าเราจะมีช่องทางในการได้มาซึ่ง รายได้อย่างไรบ้าง ณ ปัจจุบันค่ะเราไม่จำเป็นต้องซื้อมาขายไปเป็นช่องทางเดียวเสมอไปนะคะ เดี๋ยวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า multi channel หรือ multi touch point เราสามารถใช้การซื้อขายสินค้าก็ได้ทำเป็น subscription base ก็ได้นะคะทำเป็นขายโฆษณาลงโฆษณาทำแบนเนอร์หรืออื่น ๆ ที่มันเป็นรายได้เข้ามาสู่บริษัทของเรา ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าและบริการที่เรากำลังนำเสนออยู่ตัวนี้ก็ถือเป็นรายได้ทั้งสิ้นค่ะ ตรงนี้เขาถึงเรียกว่า revenue stream เนาะมันไม่ได้เป็น revenue ที่มาทางเดียว มันมาเป็น stream หรือว่าเป็นสายสายของของรายได้ที่เราจะได้นั่นเองค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะก็คือ cost cost structure ก็คือรายจ่ายทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำหรือพัฒนาสินค้าบริการตัวนี้ขึ้นมาค่ะ มีอะไรบ้างอาจจะเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไหมเกิดพัฒตัว research and development ไหม การพัฒนาเป็นพวกพัฒนาซอฟต์แวร์เป็น development cost ไหม แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่าเช่า ค่าก่อสร้าง ค่าสินค้า หรืออื่นๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราค่ะ คือไอตัว เก้า ช่องตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้าง มันอาจจะเป็นภาพกว้างนะ แต่ว่าทำให้เราสามารถรวบรวมความคิดได้ว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง เรามีจุดไหนที่ยังขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะ รวมถึงว่าถ้าสมมติ cost เราเยอะๆเนี่ย revenue เราน้อยเนี่ย เราจะมีทางหรือหนทางไหนที่จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น คือตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นสรุปเนาะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะขอทุนหรือขอเงิน คือส่วนมากไอ้แผนเนี่ยเอาไว้สำหรับการขอเงินเนาะ ถ้าเราจะขอยังไงเขาต้องมีรายละเอียดเพิ่มอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเหมือนสรุปให้เรารู้ ให้เราที่เป็นคนที่กำลังอยากทำอะเข้าใจภาพรวมด้วย รวมถึงคนที่เรากำลังไปนำเสนอแผนตัวเนี้ยให้เขารู้ว่าเรากำลังเสนออะไร เพราะว่าคนที่มีเงินเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราเยอะ เขาจะดูภาพรวมว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำคืออะไรน่าสนใจไหม ถ้าเขาสนใจเขาก็จะมาลงทุนกับเราค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือข้อดีมาก ๆ ของการทำ bmc หรือทำตัว Business Model Canvas ตัวนี้ออกมาเป็นแผ่น คือตัวนี้มันจะทำให้เรารู้ด้วยตัวไอ้กระดาษแผ่นเดียวนี้เลยว่า สิ่งที่เราจะทำมันรอดไหม มันจะรุ่งไหม มันจะร่วงยังไง มันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะคะ เพื่อให้เราสามารถพัฒนาไอ้กระดาษหนึ่งแผ่นนี้ให้มันสมเหตุสมผล มันเข้าท่าที่สุดในการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามันจะช่วยเราลดความเสี่ยงที่จะทำธุรกิจโดยที่แบบอาจจะมีบางจุดที่เรายังไม่ได้นึกตั้งแต่แรก ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยรวบรวมความคิดของเรา สรุปออกมาว่าเรายังขาดอะไรเรามีจุดแข็งอะไร เรามีจุดอ่อนอะไร ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเมื่อเราเอาไอ้แผนตัวนี้ไปทำมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ